สวัสดีครับ COP TV กลับมาพบกันอีกครั้ง และในสัปดาห์นี้เรามีไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่เพื่อนตำรวจบุกไปเยือนชัยนาทฮอร์นบิลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา พร้อมบรรยากาศและผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในช่วงของ Inside the Kop ขณะที่ในช่วงของ Kop Talk แฟนคลับของลีซอร์ธีรเทพวิโนทัยห้ามพลาด กับการติดตามไลฟ์สไตล์การแต่งตัว และพูดคุยถึงเรื่องราวของแฟชั่นของลีซอร์ธีรเทพวิโนทัยทั้งหมดนี้ติดตามได้ในวันนี้ครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างของรายการในสัปดาห์นี้กันก่อนเลย
วันนี้สไตล์การแต่งตัวเป็นแบบไหนฮะเนี่ย
Street ครับ ร้านหนึ่งที่ซื้อรองเท้ากับหมวกบ่อยที่สุดก็จะเป็นร้านของ VAC ครับผมเอ๊ะทำไมประตูเปิดไม่ได้ครับผม อ๋อ ไม่ใช่ทางนี้ ตอนนี้ก็มาถึงร้านแว่นที่ผมซื้อประจำแล้ว ชื่อว่าร้านรวมมิตรครับผม ผมจะเต้นก่อน ตอนนี้อยู่อีกร้านหนึ่งนะฮะ เป็นร้าน Nike Official ถ้ามีก็จะโดน นี่ฮะ มาถึงแล้วครับผม ร้านอาริฟุตบอลคอนเซปต์สโตร์
ทำไมเราต้องแหวก
ก็รีซอร์ฮะ ก็ต้องเป็นรีซอร์
มาติดตามเกมโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกครับนัดที่ 27 ของฤดูกาลครับเพื่อนตำรวจของเราบุกไปเยือนชัยนาทฮอร์นบิลครับนัดนี้ต้องบอกเป็นเกมที่สำคัญของเพื่อนตำรวจครับก็ยังวางลีซอร์ธีรเทพวิโนทัยครับเป็นกัปตันทีมในแดนหน้าแล้วก็มีธนาชนบุตรครับเป็นตัวช่วยชัยนาทและเพื่อนตำรวจแลกกันอย่างสนุกเลยครับในช่วงแรกมีโอกาสทั้ง2ทีมครับจังหวะนี้เป็นลูกยิงของทางฝั่งของบอสมาเนสกี้ครับแต่เพื่อนตำรวจวันนี้มีโอกาสเยอะมากครับธนาชนบุตรมีโอกาสอีกครั้งแต่ก็ยังไม่เป็นประตูฟรีคิกจังหวะนี้ของชัยนาทครับมีโอกาสได้ยิงครับแต่ว่าบอลเนี่ยไปติดบล็อกนากรขำโขมะครับแล้วมีโอกาสได้ยิงหวดเข้ามาอีกทีบอลผ่านหน้าประตูออกไปบุกอย่างหนักเหมือนกันครับชัยนาทมาถึงจังหวะเตะมุมครับจังหวะเตะมุมเปิดเข้ามาลูกนี้ปาจุซูขึ้นโมงแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหสมพงษ์ยอดอาจปัดไม่ออกครับแม่ประกบตัวไม่ดีครับโอ้โหเจ้าบาสครับประกรณ์เปรมพักมาลูกนี้ประกบห่างไปหน่อยครับแล้วครับชัยนาทฮอร์นบิลนำไปก่อน 1-0 ธีรเทพมีโอกาสพลิกยิงบ้างลูกนี้ก็บอลยังตรงตัวครับธนามีโอกาสได้ยิงครับวันนี้ธนามีโอกาสหลายครั้งครับในช่วงครึ่งแรกแต่บอลยังไม่ตรงกรอบท้ายครึ่งแรกเตะมุมจังหวะนี้แล้วก็ไม่มีอะไรครับทำให้จบครึ่งแรกครับชัยนาทฮอร์นบิลครับนำเพื่อนตำรวจอยู่ 1-0 ครึ่งหลังเนี่ยต้องมีการแก้เกมบ้างเลยครับธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลผลงานไม่ดีเลยครับ 7-8 นัดที่ผ่านมานี่ยังไม่พบกับชัยชนะ จังหวะขึ้นมาจังหวะนี้ครับให้มาแล้วมาจังหวะยิงจังหวะสุดท้ายของปกรณ์เนี่ยครับบอลก็ยังไม่ตรงกรอบธนาลากมาแล้วยิงด้วยซ้ายลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับข้ามคานออกไป พยายามอย่างหนักกับเพื่อนตำรวจแต่จังหวะโต้กลับของชัยนาทมีลุ้นเหมือนกันแต่สมพงษ์ยอดอาจยังทุบทิ้งออกมาได้ จังหวะลุยขึ้นมาอีกครั้งกดด้วยซ้ายครับโอ้โหเกือบไปแล้วครับ มาลูกยิงลูกนี้ถือว่าทำได้ดีครับแต่วันนี้สมพงษ์ก็ต้องชมครับเหนียวใช่ย่อยเลยครับแล้วจังหวะที่ดันโย ไปเตะธนากรแล้วโอ้โหเป็นเหลืองที่2ด้วยครับเหลือ10คนครับ สกอร์ตามหลังอยู่1ลูกด้วยครับดูครับดันโย เรียบร้อยเลยครับเอาเลยครับเกมยากขึ้นครับเพื่อนตำรวจแต่จังหวะโต้กลับลูกนี้แล้วเจอเหนียวเหมือนกันครับโอ้โหธนา ผู้ตัดสินว่าไงครับ ดูครับ ซิออนพาวเวอร์ครับไปดึงแล้วเรียบร้อยโอ้โหนี่ต้องให้กดดันก่อนครับมาถึงจะแจกเหลืองที่2เอาเลยครับตัวผู้เล่น10คนเท่ากัน เหลือไม่ถึง10นาทีแล้วครับจังหวะหลุดขึ้นมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหนี่จะล่อมุมแคบเลยครับบอลยังไม่ตรงกรอบครับ เกือบไปครับลูกยิงของจีระเจริญสุขจังหวะขึ้นมาของประกรณ์ หักเข้าซ้ายแล้วเปิดหยอดมาเมอร์ซี่โขกเต็มๆเรียบร้อยเลยครับ1-1ครับโอ้โหนี่ตัวสำรองวันนี้ครับมิเชลเมอร์ซี่ครับ โอ้โหต้องชมเจ้าบาสครับมาถือว่าแก้ตัวได้จากจังหวะความผิดพลาดลูกแรกที่เสียไปครับดูครับล็อกเข้าซ้ายแล้วเปิดมาพอเหมาะพอเจาะแล้วโขกลูกนี้เรียบร้อยเลยครับเลยครับ1เท่า โอ้โห ต้องชมครับแกมงดีจริงๆครับนี่มงสวนตัวเลยครับอะไรครับแล้วช่วงทดเจ็บขึ้นมาอีกแล้วประกรณ์เอาบอลลง จีแล้วครับแล้วเปิดยอดมาจับบอลจังหวะแรกเลยไปถึงเมอร์ซี่จับแล้วให้มาวันจะรับลื่นโอ้โห นี่ถ้าไม่ลื่นนี่ลุ้นประตูชัยเลยครับ ดูว่าเมอร์ซี่เนี่ยให้ถูกแล้วครับโอ้โหแต่หลักไม่ดีเองครับวันเฉลิมช่วยได้ประตูขึ้นนำแล้วก็เป็นประตูชัยเลยครับทำให้จบเกมครับชัยนาทฮอร์นบิลครับเสมอกับเพื่อนตำรวจไป1-1แบ่งกันไปทีมละ1คะแนน จบ27นัดครับหัวตารางยังเป็นบุรีรัมย์ครับ56คะแนนตามด้วยชลบุรี54เมืองทอง53และ BC 51ครึ่งตารางล่างครับเพื่อนตำรวจของเราครับตกลงมาอยู่ในอันดับที่16ครับมี28คะแนนตามหลัง TOT อยู่2คะแนนครับแล้วสุดสัปดาห์นี้ครับเพื่อนตำรวจจะต้องเปิดบ้านพบกับ TOT SC ด้วยครับแข่งเวลา2ทุ่มตรงที่สนามธรรมศาสตร์รังสิต ช่วงเตะได้ในสัปดาห์นี้เราพาไปชมบรรยากาศในงานเปิดตัวของการเป็นผู้สนับสนุนรายใหม่ของสโมสรเพื่อนตำรวจ กับบริษัทนำเข้ารถยนต์ชื่อดังของประเทศอย่างยูมามอเตอร์ซึ่งในวันนี้มีการเปิดตัวเหล่านางฟ้า Cop Angels อย่างเป็นทางการ และมีการโชว์สเต็ปแดนให้ได้ชมอีกด้วย แล้วดูบรรดาผู้ชมแต่ละคนครับตะลึงกันเป็นแถบๆแล้วมาดูเหล่านักเตะของเรากันบ้าง มองนี่กันแบบตาเยิ้มกันเลยทีเดียวมามีซุบซิบกันซะด้วยครับไม่แน่ใจนี่ว่านิ่งผิดปกติวิสัยไปไหมเนี่ยคิดอะไรกันอยู่หรือเปล่า
Pushing yourself to the limit.
Pulling out all the stops.
そして自分を信じること。
Aproveitar as oportunidades.
Muchas horas de entrenamiento.
When I'm with you, I'm never down. The future is so bright for old friends.
เพื่อน เติมเต็มเรื่องดีๆ ให้กับชีวิต
We're gonna be the best friend, yes, for life.
เติมให้เต็มคำว่าเพื่อน เบียร์เป็นเหตุทะเลาะวิวาทและอาชญากรรมได้
ช่วงที่ 2 ของรายการกับช่วงของ Kop Talk อย่างที่ได้บอกไว้ในตอนต้นของรายการว่าวันนี้เรามีนัดกับนักเตะใหม่ของสโมสรเพื่อนตำรวจอย่างลีซอธีรเทพวิโนทัยที่ว่ากันว่าคืออันดับต้นๆของนักฟุตบอลในเมืองไทย ที่มีไลฟ์สไตล์นอกสนามโดดเด่นไม่แพ้ในสนาม โดยเฉพาะเรื่องแฟชั่นการแต่งตัว เรียกความสนใจได้ตลอดเวลา วันนี้เราขออาสาพาไปตามติด และเจาะลึกถึงสถานที่ที่ลีซอเลือกซื้อเสื้อผ้า แว่นตา หรือแม้แต่รองเท้าว่าเป็นที่ไหน และแต่ละที่มีจุดเด่นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามทั้งหมดนี้กันเลยครับ
สวัสดีทักทายแฟนรายการหนะครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ผมลีซอร์ธีรเทพวิโนทัยครับผม
ครับลีซอครับแฟนๆเพื่อนตำรวจแล้วก็หลาย ๆ คนอาจจะอยากรู้ วันนี้เห็นลีซอแต่งตัวมาแบบเต็มยศเลย วันนี้สไตล์การแต่งตัวเป็นแบบไหนฮะเนี่ย
เป็นแบบ street ครับ เป็นเด็ก street อากาศว่าเรามันร้อนอะไรเงี้ยก็ใส่ขาสั้นเสื้อยืดธรรมดาอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีaccessory เป็นหมวกเป็นแว่นอะไรเงี้ยแล้วก็มีรองเท้าอะไรเงี้ยครับ
หลายๆคนสงสัยว่าลีซอกับแฟชั่นเนี่ยรู้จักกันมานานหรือยัง
นานไหมอะครับนานหรือยังก็ประมาณหนึ่งครับก็ผมเองก็เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่แบบ ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแฟชั่นเท่าไหร่ แต่ว่าเราเหมือนเราได้รับอิทธิพลจากที่ตอนที่อยู่ที่อังกฤษอะไรเงี้ยก็เหมือนกับได้เห็นนักฟุตบอลดังๆหลายๆคนเขาแต่งตัวกันอะไรกันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยบางทีมันก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดีสำหรับตัวเราอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราเริ่มชอบละเปลี่ยนแปลงตัวเองมากขึ้นเมื่อก่อนก็จะแบบว่าจะเขินๆอายๆอย่างใส่แว่นก็ไม่กล้าใส่เพราะเฮ้ยมันดูแบบประหลาดๆเลยแต่ว่าพอหลังๆมามันเริ่มเราเริ่มพอใส่แล้วมันก็เริ่มเหมือนกับมันใส่ได้นะอะไรเงี้ยใส่หมวกใส่อะไรเงี้ยก็เริ่มใส่มาเรื่อยๆเริ่มเปลี่ยนมาเรื่อยๆแต่ว่าผมจะเป็นคนที่ไม่ได้มีสไตล์ตัวเองชัดเจนว่าต้องเป็น street ตลอดแต่ว่าอะไรตลอดแต่ว่าบางทีรู้สึกว่าอยากแต่งแบบนี้ก็แต่งวันนี้รู้สึกว่ามันอากาศมันร้อนหรือว่าแบบไม่ได้ไปไหนจริงจังมากก็อาจจะแต่งแบบประมาณอย่างนี้สบายๆอะไรเงี้ย
ในสไตล์ที่เราแต่งเรามีไอดอลแบบนั้น
ชอบ พี่เวไทเทเนียมก็ซึ่งจะเป็นแนวแบบออกแนวแบบฮิปฮอปแนวอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็จะไม่เชิงฮิปฮอปแบบจ๋าขนาดนั้นแต่ว่าก็เป็นแนว street ที่แบบง่ายๆสบายๆอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ถ้าเป็นอีกแนวหนึ่งก็จะเป็นพวกอย่างรองเท้าหนังพวก Red Wing เกงยีนเสื้อยืดสีล้วนอะไรเงี้ยก็จะเป็นแนวแบบพวกเบคแฮมอะไรเงี้ยไปเป็นแนวที่เขาแบบดู smart smart หน่อยอะไรเงี้ยครับผม
พูดถึงในสนามสไตล์การแต่งตัวชุดแข่งขันเราอะไรที่เป็นจุดเด่นที่สุดในสนามนะในสนาม
ในสนามเหรออาจจะเป็นเรื่องของรองเท้ามากกว่า อาจจะเป็นสีสันของรองเท้าเรื่องของทรงผมอะไรเงี้ยฮะเรื่องชุดแข่งก็จะเป็นอาจจะ คือไม่ใช่ประเด็นหลักเท่าไหร่จะเป็นเรื่องของทรงผมเรื่องของรองเท้า
เรื่องนอกสนามสถานที่ที่ลีซอมาช้อปปิ้งบ่อยที่สุดกับการแต่งตัวของเราคือที่ไหนครับ
ก็เป็นที่ที่วัยรุ่นเขาไปกันเยอะที่สุดนะผมคิดว่าก็คงจะเป็น ที่สยามเนี่ยแหละครับเพราะว่าร้านส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่นี่ แล้วก็จะคือมาที่ที่หนึ่งก็จะหาได้หลายอย่างก็จะเป็นแว่นตาหมวกรองเท้าเสื้อผ้าอะไรเงี้ยมันได้หมดก็เลยส่วนใหญ่จะมาที่นี่เป็นหลักครับผม
วันนี้เราจะพาเราไปที่ไหนบ้าง
วันนี้จะพาไปร้านอาหารที่หนึ่งซึ่งผมกินบ่อยมากนะครับ <laughs> อ๋อไม่ใช่พามาก็จะเป็นร้านหนึ่งที่ซื้อรองเท้ากับหมวกบ่อยที่สุดก็จะเป็นร้านของ VAC ครับผมข้างหลังเราตรงนี้ รู้จักกับเจ้าของร้านด้วยนะฮะก็เคยทำงานด้วยกันกับพี่ชื่อพี่บ๊อบนะฮะไปงั้นเราเข้าไปข้างในดีกว่า เอ๊ะทำไมประตูเปิดไม่ได้ครับผม อ๋อไม่ใช่ทางนี้ ไป
ก็ครับรองเท้าคู่นี้นี่ซื้อที่นี่หรือเปล่า
รองเท้าคู่ขออนุญาตนะฮะคุณผู้ชมครับรองเท้าคู่นี้ครับเลื่อนนิดนึงซื้อที่นี่ครับ ก็ส่วนใหญ่ที่บอกว่ารองเท้าที่เป็นพวกรองเท้าแฟชั่นอะไรเงี้ยก็จะซื้อที่ร้านนี้เป็นหลักแล้วก็ส่วนตัวผมเองก็เป็นพรีเซนเตอร์ Nike อยู่แล้วด้วยส่วนใหญ่จะหลักที่จะใส่ก็จะเป็นของ Nike ครับผมก็ในนี้ก็จะมีทุกอย่างก็จะเป็นรองเท้า street เกี่ยวกับ Nike เป็นทุกรุ่น Air Max Air Force รุ่นโอ้เยอะแยะมากมายในนี้มีหมดมีกระเป๋ามีหมวกมีรองเท้าไม่ใช่แค่ Nike เดียวจะมี Adidas ด้วยมี Vans ด้วยมี New Balance มีอะไรทุกอย่างที่นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นโซนหมวก ก็จะมีเป็น snapback มีเป็นนู่นนี่นั่นเยอะไปหมดนะฮะก็แล้วแต่จะเลือกแล้วแต่ชอบ ก็จะมียี่ห้อต่างๆที่แบบวัยรุ่นเขาฮิตกัน อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้จักหรอกผมเลือกที่ผมชอบแค่นั้นแหละ หัวกับเท้าจะเป็นที่ร้านนี้ครับวันนี้นี่ก็อาจจะมีสักคู่หรือสักใบหนึ่งว่าเลือกไว้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อแต่หมวกนี้อาจจะไม่โดนเท่าไหร่แต่อาจจะต้องโดนรองเท้าสักคู่หนึ่ง หลักในการเลือกรองเท้าดูว่าความสวยงามดูการความเหมาะสมผมจะเป็นคนที่ชอบรองเท้าที่ไม่ใช่ทรงแบบ ทรงใหญ่ๆแบบเทอะทะอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวเราเป็นคนตัวเล็กตัวเตี้ยอะไรเงี้ย เราใส่รองเท้าที่มันแบบว่าดูแบบ เรียวๆหน่อยอะไรเงี้ย สามคู่นี้ไว้เลือกครับไว้เลือกอันนี้นี่ ก็ตอนนี้กำลังเลือกอยู่นะครับว่าจะซื้อคู่ไหน สองคู่นี้เนี่ยผมไม่เอาผมจะเอาทั้งหมดนี้เลย ล้อเล่นครับผม ขอสองคู่นี้ฮะขอลองหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
8.5 ครับ US อันนี้ด้วยได้ป่ะอันนี้ด้วยได้ป่ะ ไม่มีแล้วใช่ไหม งานงอกนะครับผม ท่านผู้ชมคิดว่าไงครับผมแต่อันนี้ก็สวยดีนะแต่นี้มันมีคู่เล็กแล้วอะ มันไม่มีไซส์ผม ของเขาที่เขาขายดีเขาต้องรอ ไม่เป็นไรผมไม่ซีเรียส นี่คือทรงผมทรงใหม่นะครับที่ผมไปตัดมาครับผม
ทำไมถึงเปลี่ยนทรงมาเป็นทรงแบบนี้ครับ
ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนครับ แล้วก็เวลาเล่นฟุตบอลเนี่ยฝนมันตก ผมที่เซ็ตมาโดนที่มันเป็นเจลโดนเจลโดนน้ำโดนอะไรเงี้ยฮะมันก็จะทำให้ผมมันเสียทรงแล้วมันก็จะทำให้เรารำคาญ คือผมทรงนั้นถ้าตัดมาแล้วถ้าไม่เซ็ตเลยเนี่ยหรือว่าแบบถ้ามันยุ่งอ่ะมันจะดูน่าเกลียดมาก ผมเลยคิดว่าก็ตัดสั้นไปก่อนพอถึงช่วงหนึ่งที่มัน หน้าฝนห่างหายไปแล้วก็ค่อยว่ากันใหม่ครับสำหรับทรงนั้น
มีทรงนี้มีชื่อไหม
ทรงนี้ไม่มีชื่อนะ
เป็นแบบไม่มีต้นแบบมาจากใคร
ล่าสุดเลยผมดูผู้รักษาประตูของทีมชาติอาร์เจนตินาครับ โรเมโลก็จะเป็นทรงแบบ spiky ขนาดเหมือน spiky hair ก็จะแบบผมสั้นแล้วก็แบบทำตั้งๆอะไรข้างๆข้างหลังแล้วเกรียนๆหน่อยอะไรเงี้ย ครับผม ก็ร้านนี้ไม่มีอะไรครับรองเท้าที่ผมอยากได้มันไม่มีไซส์เราไปดูอย่างอื่นก่อนแล้วกันเราไปดูแว่นกันดีกว่าแว่นว่าเราซื้อร้านไหนครับไปครับ
แม่น่าเสียดายจริงๆครับลีซออดได้รองเท้า streetwear มาใส่จนได้เพราะว่าไซส์ของเจ้าตัวกับสีและรุ่นดังกล่าวเนี่ยหมดไปแล้วพอดีครับขณะที่หมวกและเสื้อก็ยังไม่โดนใจเจ้าตัวเดี๋ยวมาตามดูกันต่อไปครับว่าช่วงหน้าลีซอจะพาไปร้านไหนอีกเดี๋ยวช่วงนี้รอพักกันก่อนสักครู่ครับ ช่วงสุดท้ายของรายการครับช่วงนี้เดี๋ยวมาชมกันต่อว่าลีซอจะพาไปดูร้านประจำกับอ c เซสซอรี่อันไหน หมวก รองเท้าหรือแว่นตา ถ้าพร้อมเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
แล้วครับผม ตอนนี้ก็มาถึงร้านแว่นที่ผมซื้อประจำแล้ว ชื่อว่าร้านรวมมิตรครับผม อันนี้ก็จะแนะนำ พี่สาวผม พี่เขาแนะนำแว่นให้ตลอดก็คือพี่รักครับผม
ดีค่ะ
ผมอยากได้ที่แบบว่า คือแบบเลนส์แบบน้ำตาลชาๆอะไรเงี้ยให้มันแบบให้มันเห็นตาพี่รักหน่อยปะ
เข้าใจเดี๋ยวหาให้
มันได้ใส่ได้แบบ
อ๋อ
ทุกที่ทุกเวลา โทษทีนะผมใส่อะไรก็สวย
ใช่ซอเป็นคนหน้าตาดี
นี่อยู่ร้านนี้ได้เสียตังค์แน่นอน มีพี่รับบอกว่าผมไม่เคยมีแว่นทรงสไตล์เก๋ๆอย่างนี้ไม่ดูเก๋ๆต้องมีอารมณ์นั้นบ้าง
เออใช่บางทีผู้ชายต้องมีอารมณ์นั้นบ้างนะ ใช่ใช่ น่ารักจะตาย
ผมไม่อยากเป็นเกย์
ไม่รู้ว่า
อ่ะพี่รักขอบคุณมากครับ
จ้าผ่านมาก็แวะมาดูมีเยอะ
ผ่านมาทางนี้เมื่อไรให้เธอเข้ามาทักทายบ้าง
เปิดเพลงให้เต้น เต้นใหม่ไหม
อ่ะเปิดเพลงให้พี่รักเปิดเพลงนิดนึงเปิดเพลงนิดนึงก่อนจะจากออกไปจากที่นี่ โอเค ตอนนี้ที่ร้านนี้นะฮะก็พามาดูชื่อว่าร้านรวมมิตรแล้วนะฮะอยู่ที่สยามระหว่างซอย 2 และซอย 3 ตรงกลางหลังโรงหนังลิโดตอนนี้เราจะออกจากร้านนี้ละ วันนี้ไม่มีอะไรโดนผมที่แว่น ร้านแว่นนะฮะเดี๋ยวจะไปร้านอลิดูว่าเราจะโดนอะไรที่นั่นกันบ้างนะฮะก่อนจากผมจะเต้นก่อน ตอนนี้อยู่อีกร้านหนึ่งนะฮะเป็นร้าน Nike Official ก็ มีร้านนู้นที่เราไป VAC มันไม่มีรองเท้าที่เราอยากได้ไซส์ไม่มีใช่ไหมก็มาเช็คดูที่นี่ว่ามีหรือเปล่าถ้ามี ก็จะโดนแต่ถ้าไม่มี ก็แห้ว ไม่มีไซส์อีกแล้ว จืด มาสยามครั้งนี้จืดมาก ไม่ได้เลยไปร้านนี้ดีกว่า
ร้านต่อไปครับรีซอร์ร้านอะไร
นี่ฮะมาถึงแล้วครับผมร้านอาริฟุตบอลคอนเซปต์สโตร์
บ้านหลังที่สองของรีซอร์ป่ะ
นี่คือ ถูกเพราะที่นี่เนี่ยใจดีผมมากซื้อรองเท้านี่ไม่เคยแบบให้ผมมีปัญหาเลยดูแลทุกอย่าง แล้ว
ไม่ต้องจ่ายตังค์ด้วย
จะจ่ายแต่ไม่ต้องจ่ายตอนนั้นก็ได้ไปจ่ายทีหลังอีก 2-3 อาทิตย์ก็ได้ดีมากยินดีแนะนำนะร้านนี้สุดยอด เชิญเข้าไปข้างในดีกว่าเพื่อนๆผมเยอะจะไปหาเพื่อนตบหน่อย อ่ะเราเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราไปดูชั้นที่เป็นของเราดีกว่าเป็นไนกี้เราดีกว่าข้างบน
ต่อครับตอนนี้ใส่รุ่นอะไรอยู่ลงสนาม
ใส่ทุกรุ่นครับผมตอนนี้จริงๆแล้วผมเป็นคนใส่ Hypervenom ตัวที่เป็นเนม่าใส่แต่ว่าตอนนี้ผมก็ ไม่อยากใส่แล้วผมก็ใส่ นักเตะดวงใจครับผมปกเกล้าอนันต์ ไปเรดดิ้งแล้ว
แล้วรีซอร์ครับไปไหนครับ
นี่นักเตะเรอัลมาดริดคนใหม่ครับผม
ทำไม
มีอะไรฮะมีอะไรคุณมีอะไรพูดผม
หลายคนถามว่าทำไมต้อง32
เพราะเป็นเบอร์ที่เหลืออยู่ครับ
นอกจากเบอร์
มี 22กับ32 2เบอร์
ที่เหลืออยู่มีเหตุผลอื่นไหม
ไม่มีครับผมมันมีแค่นี้ครับ เหตุผลอื่นไม่มีอาจจะเป็นเบอร์ที่เบคแฮมใส่ตอนอยู่เอซีมิลานแล้วก็เป็นเบอร์ที่คาร์ลอสเตเวสใส่ตอนอยู่แมนยู ซึ่งผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเบอร์ที่สำหรับผม
ทำไมเราไม่พิมพ์ชื่อเป็นชื่อจริงแบบคนอื่น ทำไมเราต้องแหวก
ก็รีซอร์ฮะ รีซอร์ ก็ต้องเป็นรีซอร์
โอ้โห มาถึงร้านรองเท้าอันดับหนึ่งอย่างอารีฟุตบอลคอนเซ็ปต์สโตร์แล้วครับ นี่ครับ แฟนบอลชาวสิงคโปร์ครับ ที่ชื่นชอบลีซอร์มานาน เจอปุ๊บก็เข้ามาทักทายและขอถ่ายรูปทันที รวมทั้งแฟนบอลชาวไทยยังอดใจไม่ได้จริงๆ ที่จะขอถ่ายรูปกับลีซอร์แม่เนี่ยคือซุปตาร์ตัวจริงนะเนี่ย
พี่ซอครับ
ครับผม
ทำไมเราถึงเลือกมาที่อาลี
ก็ที่อาลีเป็นเขาเรียกอะไรเป็นร้าน กีฬาฟุตบอลโดยเฉพาะที่มีของทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเสื้อกีฬารองเท้ากีฬาอุปกรณ์กีฬาทุกอย่างมีหมดผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนก็น่าจะรู้จักอาลีดีแล้วเพราะว่าเป็นร้านที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีสาขาเยอะมากในกรุงเทพแล้วก็ในประเทศไทยด้วย
หลักๆเรามาซื้อรองเท้าสตาร์
หลักๆที่ผมมาซื้อสตาร์ทครับผมเพราะว่าที่นี่ก็คือเหมือนกับว่า ด้วยความที่มีน้องๆหลายคนที่รู้จักในนี้ด้วยแล้วก็รู้จักกับพี่เอ็กซ์ด้วยซึ่งเป็นเจ้าของร้านอะไรเงี้ยก็ เลยได้มีโอกาสที่จะแบบมาอุดหนุนเขาแล้วก็เขาก็ดูแลดีซึ่งรู้สึกว่าการที่เราไปซื้อของที่ไหนแล้วมีเขาที่ร้านเขาดูแลดีๆหรืออะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า เป็นอะไรที่ก็ประทับใจแล้วก็อยากที่จะใช้บริการเขาต่อไปอะไรเงี้ย
ท้ายฝากถึงน้องๆไอดอลที่มีรีซอร์เป็นไอดอลอยากแต่งตัวเหมือนรีซอร์แต่ราคาอาจจะสูง
อือฮึ
บางคนก็อาจจะยังไม่มีเงินต้องขอเงินพ่อเงินแม่เราจะบอกน้องๆไงบ้าง
ครับ ถ้าอยากจะแต่งตัวอะไรเงี้ยคือจริงๆผมไม่ได้ซีเรียสไม่จำเป็นต้องเป็นของแพงหรือว่ามีราคาหรือว่าจำเป็นต้องไปซื้อของใหม่ตลอดของที่เรามีอยู่แล้วสามารถเอามา mix and match กันได้ไม่ว่าจะเป็นกางเกงเสื้อหรือรองเท้าอะไรต่างๆก็สามารถที่จะ คืออย่างผมเนี่ยผมชอบสไตล์ที่ ใส่คือให้ถ้าโทนให้มันเป็นโทนเดียวกันอะไรเงี้ยคือในตัวจะมีเต็มที่ก็ประมาณ2สีอะไรเงี้ยก็ของที่เรามีอยู่แล้วนั่นแหละเอามาลองใส่ดูปรับใช้ประยุกต์กันไปได้เรื่อยๆครับผม
สรุปว่าวันนี้มีอะไรติดไม้ติดมือไหม
สรุปวันนี้ไม่ได้เลยเสียใจมากทุกทีผมมาสยามไม่ต้องซื้อแต่วันนี้รองเท้าจะซื้อ sneaker ก็ไม่มีไซส์ หมวกก็ไม่มีอะไรโดนมาลาลิรองเท้าใหม่ๆก็ยังไม่มาซึ่งผมก็มีหมดแล้ว ก็ จบวันนี้ที่ตรงนี้โดยการที่กระเป๋าก็ยังเงินยังอยู่เต็ม ครับผมก็เดี๋ยว เสร็จจากนี้แล้วภารกิจก็เดี๋ยวลาท่านผู้ชมก่อนเดี๋ยวต้องออกจากสยามไปซ้อมที่สนามแล้วครับผมเดี๋ยวว่ายังไงเจอกันโอกาสหน้าครับผมกับ COP TV ลาไปก่อนนะครับวันนี้ลีซอสวัสดีครับ
สุดท้ายแล้วครับวันนี้ลีซอก็ไม่ได้สิ่งของติดไม้ติดมือกลับไปด้วยนะครับแต่ก็อุตส่าห์พาเราเดินไปยังร้านต่างๆหลายร้านทั้ง VAC Thailand ร้านรวมมิตรร้าน Nike Official ครับและร้าน Ari Football Concept Store ซึ่งระยะทางและระยะเวลาไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวครับแต่ก็คงสมใจกับแฟนบอลและแฟนคลับของลีซอกันอย่างแน่นอนที่หลายคนอยากจะทราบว่าตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ยลีซอแต่งตัวยังไงและซื้อมาจากที่ไหนทุกความสงสัยคงจะจางหายไปแล้วนะครับกับเจ้าพ่อแฟชั่นของวงการฟุตบอลของเมืองไทยลีซอธีรเทพวิโนทัย ช่วงนี้เรามาเฉลยรายชื่อผู้โชคดีในรายการ COP TV กับคำถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกับคำถามที่ว่าปกเกล้านั้นเชียร์ทีมอะไรในอังกฤษคำตอบก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับสำหรับผู้โชคดี5ท่านที่ได้รับเสื้อแข่งทีมเยือนมีรายชื่อดังต่อไปนี้ สำหรับคำถามในสัปดาห์นี้เพื่อชิงของรางวัลเป็นเสื้อแข่งทีมเยือนสีดำ5ท่านท่านละ1ตัวถามว่าลีซอใส่เสื้อหมายเลข32เพราะนักเตะคนไหนในลีกยุโรปเคยใส่มาก่อน โดยจะต้องตอบคำถามด้วยการแชร์เพจคำถามและเขียนคำตอบลงไปทีมงานจะสุ่มชื่อผู้โชคดีมารับของรางวัลไป เวลาของรายการในสัปดาห์นี้หมดลงแล้วนะครับอย่าลืมว่าสุดสัปดาห์นี้เพื่อนตำรวจมีโปรแกรมเปิดบ้านพบกับ TOTSC มาชมและให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับเพื่อการลุ้นหนีจากโซนอันตรายวันนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อนสวัสดีครับ